เกาะติดสำหรับความขัดแย้งที่ซูดาน ซึ่งพบว่ายืดเยื้อบานปลายมาแล้วตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ล่าสุดในมีการเปิดเผยข้อมูลที่ฟังแล้วน่าตกใจนะครับว่าตอนนี้มีคนที่เสียชีวิตไปเยอะ และมีคนที่ต้องไร้บ้านไปแล้วมากกว่า สิบ ล้านคนเลยครับ ข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ได้มีการรายงานล่าสุดว่าในตอนนี้มีคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้มากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน และบาดเจ็บมากกว่า สามหมื่น คน ตั้งแต่ความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นที่ซูดานในช่วงเดือนเมษายนปี หกหก จนถึงตอนนี้รายงานดังกล่าวเปิดเผยต่อครับว่าตั้งแต่เกิดความขัดแย้งเมื่อปีที่แล้วได้มีการบันทึกเหตุการณ์โจมตีที่หนักมากกว่า แปดสิบ ครั้งไม่ว่าจะเป็นต่อโรงพยาบาลบุคลากรหรือว่าผู้ป่วยนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปอีกมากกว่า ยี่สิบ คนและบาดเจ็บมากกว่า สามสิบ คน ส่วนรายงานที่เปิดเผยโดยองค์การเพื่อผู้อพยพระหว่างประเทศเปิดเผยความขัดแย้งด้านอาวุธที่ซูดานทำให้ตอนนี้มีคนที่ไร้บ้านไปแล้วประมาณ สิบสาม ล้านคนและพบว่าในจำนวนนี้มีประมาณ สองล้านสามแสน คนต้องข้ามพรมแดนเข้ามาที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศชาติซูดานใต้และเพื่อนบ้านเพื่อขอลี้ภัยครับ รายงานยังเปิดเผยต่อว่าขณะนี้ซูดานกำลังเข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วหลายพื้นที่เกิดความเดือดร้อนเป็นวงกว้างจากปัญหาฝนตกลงมาอย่างหนักและน้ำท่วมหมายความว่าจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงการระบาดครั้งใหญ่ของโรคอหิวาโรคท้องร่วงรวมไปถึงโรคต่างๆเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันความขัดแย้งในซูดานก็นับว่าเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาความมั่นคงทางอาหารในประเทศอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งโครงการอาหารโลกระบุเอาไว้ในวันพุธที่ผ่านมาว่าในตอนนี้ครับมีประชาชนเกือบ ยี่สิบหก ล้านคนในซูดานที่ไม่มีอาหารเพียงพอ ในตอนนี้โครงการอาหารโลกกำลังเพิ่มความพยายามในการช่วยเหลือฉุกเฉินโดยมีการตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะช่วยเหลือให้ได้มากกว่า แปดล้านสี่แสน คนในช่วงสิ้นปีนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ